เฮ้ย what the fuck what the hell <laughs> เฮียอะไรเนี่ยมึงส่งแม่มาเลยเหรอ ตายไปเฮ้ยเฮ้ยหลุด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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อื้อหือกลัวแล้วกลัวแล้วเฮียกลัวแล้วมันต้องมีบอสอย่าบอกแล้วว่ามันเป็นยิ่งของแม่ของแม่อีกอะโอ้ยดูตัวใหญ่กับเพื่อนเลยไหมแบบขาใหญ่กับเพื่อนด้วยป่ะ เอาเราเราก็มาอยู่กับเกม Mindustry กันอีกครั้งเช่นเคยนะ ซึ่งใช่คลิปที่แล้วที่กูสังเกตมาได้ว่ามีคนค่อนข้างจะแนะนำให้กูเล่นด่านข้างๆ เขาน่าจะหมายถึงไอ้ด่านพวกที่มันอยู่ตามป่าปลายที่เราผ่านใช่ไหมไอ้พวกอะไรวะที่มันไม่มีแบบว่าชื่อด่านที่เป็นตายตัว ซึ่งถ้าถามว่ากูอยากเล่นไหมกูอยากเล่น เออ แต่กูไม่รู้ว่าในนั้นมันมีอะไรบ้าง ใช่ กูรู้แหละว่ามันมีทรัพยากรที่มันค่อนข้างจะดี มันให้กูแบบพัฒนาได้เยอะขึ้นอ่ะ แบบมึงเข้าใจปะแบบว่าด่านนั้นอาจจะมีพวกแบบฐานเยอะ หรือแบบอาจจะมีแร่ไทเทเนียมก็ได้ที่กูต้องการ แต่ทำไมกูต้องเอาไทเทเนียมจากด่านรอง ในเมื่อกูสามารถกูหาจากด่านหลักได้ มันจะไม่ดีกว่าหรอ ซึ่งใช่กูรู้ถ้าเอาจากด่านรองอ่ะ เราจะเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดด ใช่เราจะเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดสุดๆ แต่ถ้าถามว่ามันสนุกไหมเหรอ ไม่สำหรับกูกูว่ามันเป็นการลัดไปหน่อย เพราะว่าแบบว่ายังไงวะมึงเอาของจากด่านแบบด่านรองมาใส่ด่านหลักอ่ะ คือมันจะสนุกเหี้ยอะไรวะ คือมันก็เจอในด่านหลักดิวะ มันถึงจะสนุกอ่ะ แต่ถ้าใครก็เออถ้าใครอยากรีบๆชนะเกมนี้ก็เรื่องของเจ้ารถ เอาละต่อไปเราจะไปสู้กับสถานสังเคราะห์ชีวมวล ซึ่งใช่ด่านนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสามารถสู้ได้หรือเปล่า เพราะว่าทรัพยากรตั้งต้นกูมาจากไอ้ด่าน Ground Zero ไอ้ด่านแรกๆอะทรัพยากรแม่งมีน้อยเหี้ยๆดูดิ มันมีแค่นี้เอง เอาละไม่พูดมาก let's go โอเค เออด่านนี้ค่อนข้างจะสมดุลอยู่ มี ยี่สิบ wave เออว่ะเหี้ยด่านนี้มีแค่ ยี่สิบ wave เองนะว่ะ คลิปที่แล้วแม่งมี สามสิบ wave โอเค ด่านนี้คลิปน่าจะสั้นลงนิดหน่อยวะ วิอ่า มีพวกทรัพยากรที่มันแบบเป็นซากอารยธรรมโบราณด้วยเว้ย มีคนเม้นบอกว่า เออ เราสามารถแบบว่าซ่อมไอหานี้ได้โดยการแบบว่าทุบนิดนึงแล้วก็กลับมากดซ่อมใหม่ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวกูจะลองดู เอ่อ ขั้นแรกคือทำลายไอ้นี่ก่อนใช่ไหมทำปุ๊บ โอเค แล้วทีนี้ก็กดยกเลิก อ่า แล้วมันจะเป็นการสร้าง ไหนวะ ขี้โม้กูไอชิบหาย โอ้โห แม่งกูก็อุตส่าห์ดีใจชิบหาย แม่งเอ้ยหลอกกูกูว่าช่างแม่งไม่เป็นไรหรอกทุบทิ้งแม่งเลยแล้วกัน เอาละดูซิจุดเกิดมันอยู่ไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ หรือว่าจะเป็นตรงนี้ ไหนดูซิใช่หรือเปล่าอ่าใช่จริงด้วยโอเค มีทางเดียว ดีนะไม่เหมือนคลิปที่แล้วที่แม่งมีสองทาง อันนั้นจะอุบาทเกิน โอเคด่านนี้เป็นด่านแบบค่อนข้างจะแบบเล็กเว้ย แล้วก็มีไอ้พวกสิ่งก่อสร้างค่อนข้างเยอะมาก กันง่ายแน่ๆเพราะว่ามันมีแบบภูมิประเทศแบบว่าอะไรอ่ะมันแบบคุมไว้อยู่แล้วไงดูดิเฮียมันคุมไว้อยู่แล้วโอ้โหง่ายเลยทีนี้ เอาล่ะตอนนั้นกูทำการวิจัยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไอน้ำใช่ไหมซึ่งมันมีความสามารถอะไรวะเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไอน้ำขั้นสูงประสิทธิภาพสูงกว่าแต่ต้องใช้น้ำเพื่อในการผลิตเออเหมือนจะต้องใช้น้ำหกแล้วก็ถ่านหรือแกไฟ เออกูว่าเกียร์ไฟแพงไปหน่อยวะเอาแค่ถ่านก็พอละ โหเราผลิตได้เกือบสามร้อยเลยเว้ยอืมค่อนข้างคุ้มไอ้เหี้ยเหมือนไอ้นี่จะเป็นเครื่องผลิตเอ่อหุ่นยนต์ทับบินใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอามาเลยของฟรีของฟรีโอเคด่านนี้มีสองตัวเว้ยดูซิเป็นตัวอะไร อ๋อไอ้ก้อนกระปูกหมานี่นี่เองไประเบิดเออไอ้ตัวเนี้ยกันง่ายที่สุดในเกมแล้วมั้งเนี่ยก็แค่เอาหน้าไปถูมันก็จบแล้ว เออว่าเศษเหล็กด่านนี้เยอะมากเลยเว้ยถ้างั้นกูลองทำไอ้นี่ดีไหมวะไอ้ลาวาไอ้เหล็กร้อนอ่ะที่มันจะสามารถทำด้วยเอ่อเครื่องหลอมละลายเนี่ยมันจะทำเป็นเหล็กร้อนได้ใช่ไหมแล้วทีนี้เหมือนกูจะเห็นแว่วๆว่าไอ้ปืนเออปืนสมุดเนี่ยปืนสมุดมันสามารถยิงของเหลวได้ใช่ไหมแสดงว่ากูก็สามารถยิงเหล็กร้อนได้ถึงแม้ว่ามัน damage สี่ก็เถอะแต่มันน่าจะติดไฟอ่ะดูดิติดสถานะหลอมเหลวอ่ะน่าสนใจมากเลยเว้ยสถานะหลอมเหลวคือมันจะแรงกว่าไฟใช่ไหมเพราะว่าแบบเหล็กร้อนเลยนะเว้ยมันมัน ที่รู้ๆคือมันร้อนกว่าไฟอ่ะ โอเคต้องลองดูเออก่อนที่จะลองกูหากระจกก่อนในชิบหายเออว่ะก่อนที่จะไปลองเครื่องเตาหลอมกูมาลองไอ้เครื่องผลิตไฟฟ้าใหม่ดีกว่าเอาล่ะเหมือนมันจะต้องใช้น้ำใช่ไหมถ้างั้นก็วางแทนเออไอ้เครื่องผลิตไฟฟ้าเก่าเลยแล้วกันเขาบอกว่ามันดีกว่าใช่ไหมแสดงว่าเครื่องผลิตไฟฟ้าเก่าก็น่าจะไร้ไปเยอะโอเคทีนี้ก็เออได้พลังงานสามร้อยกว่าถ้าเทียบกับอันเก่าโอ้เทียบเยอะนะมันเกือบห้าเท่าอ่ะยึดแค่เอาดีแบบห้าเท่าเลยนะเว้ยโอเคมาไหนๆกูก็มีกระจกแล้วได้เวลาลองของแล้วเหล็กร้อนใช่ไหมเหมือนมันจะใช้แบบว่าพวกเศษเหล็กโบราณอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้เตาหลอมปึ๊บอย่างงี้ไอ้เหล็กร้อนหานี่เขาบอกว่าต้องใช้เป็นทางด้านของท่อไอ้นี่ใช่ไหมเออท่อน้ำนี่ลองดิ ปึ๊บอ่าเออนี่เริ่มมาละเหล็กเหล็กใช่มันใช่เหล็กเปล่าวะเฮียกูนึกว่าน้ำส้มไอ้สัตว์ไอ้ด้านหน้าเป็นน้ำเนี่ยว่ะถ้าเป็นน้ำมันจะโดนติดไฟเปล่าวะ เออลองดูโอเคทีนี้แร่หลอมก็ค่อยๆเข้ามาในท่อกูแล้วซึ่งอาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ก็ไม่น่าจะนานอะไรขนาดนั้น เหมือนว่ากูจะสามารถคุมป้อมปืนได้ใช่ไหมถ้ากูสามารถฉีดใส่เออไอ้นี่มันจะเกิดอะไรขึ้นวะ เออก็ไม่เกิดอะไรขึ้นอยู่ดีโอเคถือว่าค่อนข้างจะดี โอเคดูเหมือนว่ารอบนี้จะเป็นฝนประหลาดแฮะมันใช่ฝนปะเหมือนหมอกมากกว่าแล้วเหมือนตัวกูจะติดสถานะอะไรสักอย่างสถานะเหรอเออไม่รู้เว้ยโอเคมาทีนี้กูได้ปืนไฟขั้นสองแล้วเว้ยเฮียทีนี้ก็ไม่มีใครหยุดกูได้แล้วกูรอบนี้หกตัวเลยเว้ย ไหนดูเด้เข้ามาเลยเฮ้ย what the fuck what the hell <laughs> เฮียอะไรเนี่ยมึงส่งแม่มาเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมึงส่งแม่มึงมาเลยเหรอใจะเย็น โอ้โหแล้วเหมือนจะมีตัวใหม่ด้วยครับเป็นตัวอะไรสักอย่างตัวเขียวๆเหรอเออก็น่าจะกากเลยแต่แม่กูโฟกัสแม่มันมากกว่าแม่ก็แม่เหอะมึงเจอกูรอบนี้กูมีปืนไฟปืนไฟขั้นสุดยอดนี่เผาเผาเอาละแม่เข้ามาเลยแม่เอาละ เผาจีจีไม่โดนด้วยไอ้เหี้ยเผามันเผามันแม่แม่ตายแม่ต้องตายแม่ต้องตาย ตายไปเฮ้ยเฮ้ยหลุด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 ชิบหายมาตรการแผนสองมาตรการแผนสองตัวกูรีบมาเลยให้ไววิ่งเลยลูกวิ่งเลยลูกจังหวะนี้ แม่มาแล้วแม่มาแล้วเหี้ยเร็วๆยิงยิงยิงตายปะตายตายเออไอ โอ้ยแม่ไม่ข้าวก็แหกได้ มึงต้องรอกูเล่นแน่ๆไอชิบหายเกือบสิ้นพระชนไอสัตว์เอ้ยโหแม่แม่งเถื่อนจัดเลยว่ะ เฮีย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่างนี้กูต้องเอ่อสร้างมาตรการป้องกันที่มันดีกว่านี้แล้วมารอบนี้กูมีมาตรการแผนสองก็คือปืนลูกเห็บดูแซ่แม่จะสามารถชนะกูได้หรือเปล่า ยิงไปยิงไปเอามาทางนี้แม่ก็เสร็จผมดิแม่เสร็จผมดิมาทางนี้เสร็จกูดิเออแตกโอ้ยแม่ถึกว่ะเฮียมันถึกอ่ะไอ้เฮีย ทำเป็นเล่นไปนะเนี่ยแม่อย่างถึกเลย โอเคฝนหรือหมอกอะไรสักอย่างเลิกตกแล้วเมื่อกี้แม่งเกิดอะไรขึ้นกับบอลูแม่งหมอกหรือฝนอะไรสักอย่างมันทำให้กูติด debuff อะไรสักอย่างแน่ๆกลัวแล้วกลัวแล้วเฮียกลัวแล้วมันต้องมีบอสอย่าบอกแล้วว่ามันเป็นยิ่งของแม่ของแม่อีกอะ เฮียต้องเรียกว่ายายแล้วล่ะถ้ามึงจะมาขนาดเนี้ยโอ้โหแล้วแม่งมาสองตัวไหวไหมหนอไหวไหมหนอรอบนี้มาสองตัวเลยดิเฮ้ยตัวบินตัวบินมึงคิดว่ากูมึงคิดว่ากูไม่เห็นหรอมึงคิดว่ากูไม่เห็นหรอ โหระเบิดอย่างแรงเลยชิบหาย โอเคมาเข้ามาเลยแม่ดูซิแม่จะสามารถต้านทานได้หรือเปล่าเจอปืนไฟผมหน่อยเออตายเฮียปืนไฟไอ้เฮียนี่ไม่โหดว่ะถ้าเป็นเล่นไปนะเนี่ยมันเก่งใช้ได้เลยนะปืนไฟเนี่ยโอเคสมแล้วที่เป็นแบบว่าปืนไฟขั้นสอง เอาละในเมื่อกูก็มีซิลิคอนมาเยอะเพียงพอแล้วถ้างั้นกูมาลองทำเอทับบินกันเลยดีกว่าเหมือนทับบินมันจะราคาถูกกว่าทับบกใช่ไหมโอเคแสดงว่ากูจะเอาเป็นทางด้านของตัวเออนี่เลยเฟสหรือเฟิร์สนั่นแหละเอาละมาเลยไอ้เฟิร์สกูรอมึงอยู่รอบนี้มึงจะได้ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแน่นอนกูเชื่อมั่นในตัวมึง โอ้นี่ไงเฟิร์สกูมาละโอเคมาเฟิร์ส จัดการมันมันจะบินได้ใช่ไหมโอเคทีนี้ก็เอาสักไว้แถบๆหน้าๆหน่อยมันจะได้ยิงโดนแม่งระยะสั้นไอ้เหี้ย เราเฟิร์สยิงมันยิงมัน เอาเฟิร์สกูเอามึงตายง่ายยังวะไอชิบหายโอ้ไอเฟิร์สกูบางเกินคือแบบบางเฉียบเลยอะโอ้โหแบบมึงเลือดเท่าไหร่เนี่ยฮัลโหลมึงสามารถดูได้ไหม มันมันสามารถดูได้ไหมเฟิร์สใช่ไหมเออดูได้เลือดเจ็ดสิบแม่เจ้าบางเกิน damage เก้าโอ้ยอดเยี่ยมเออแต่ไม่เป็นไรราคามันถูกเนาะมันใช้แค่ซิลิคอนอย่างเดียวไงเออราคามันถูกย่อมเยาอยู่โอ้รอบนี้มาแปดตัวโอ้ยด่านที่แล้วมันยังเดือดกว่านี้อีกด่านนี้อะไรก็บอลูกด่านนี้เหมือนเป็นด่านชิวๆอ่ะ ไอ้ไอ้ตัวบินมึงคิดว่าเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเครื่องเผาซิลิคอนกู เออไฟไหม้ถ้าจะไม่ผิดว่าคลื่นสมุทรถ้าเติมน้ำมันจะสามารถดับไฟให้ใช่ไหม เอาละดับไฟ โอ้ยไอ้เหี้ยไฟจะดับเอง โอ้ย สร้างช้าชิบหายเลย ไฟจะดับเองละเออแต่ไม่เป็นไร มีคนแนะนำให้กูลองใช้แบบว่าเออปืนลูกเห็บแล้วใส่กระสุนซิลิคอนดู มันเขาบอกว่ามันจะตีเร็วขึ้นใช่ไหมเออก็น่าจะโอเคแหละ แต่ตอนนี้คือกูหาฐานไม่เจอโอเค ถือว่าด่านนี้ไม่ค่อยตึงเครียดเท่าด่านที่แล้ว ด่านที่แล้วแม่งอย่างตึงอ่ะ แต่รอบนี้เหมือนแบบมันเป็นเหมือนด่านสามด่านสี่อ่ะเออตอนนั้นกูเหมือนจะรัดเล่นเหมือนกูจะรีบเล่นไปไหนเฮียกูรัดไปด่านสี่เลยละมั้ง ด่านนี้เลยดูแบบชิวๆเลย เอาล่ะอีกหนึ่งคลื่นมาเลยครับยาย ผมรอเจ้าอยู่ เอาล่ะอีกสิบแปดวิมาเลยยาย รอบนี้กูว่ากูไม่ค่อยกลัวยายเท่าไหร่เพราะว่าป้อมปืนกูค่อนข้างจะจีกมากๆเลยแหละเอาละดูสิยายจะสามารถรับแรงกระแทกได้กี่น้ำเอาละมาเลยยาย ไหนดูยายหน่อยโอ้ยดูตัวใหญ่กับเพื่อนเลยไหมดูแบบขาใหญ่กับเพื่อนด้วยป่ะดูดิเฮียตัวบักเอฟเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาละมารับไอ้ตัวก้อนหิบหมานี่ก่อนโอ้ยเอาละยายกูให้เวลาไม่เกินห้าวินาทีให้ถอยหลังไปไม่งั้นเจ้าจะสิ้นพระชนม์ภายในสี่วินาที เอาละยายดูซิมึงจะ <laughs> กูบอกแล้วเจ้าไม่สามารถเอาชนะข้าได้แล้วว่าข้าตอนนี้มันแข็งสุดๆไปเลย แข็งในหลายความหมายเอาละดูซิมีอะไรให้วิจัยได้เพิ่มบ้างเอ่ยโอเคมันจะเจออะไรสักอย่างเครื่องอัดสปอร์รวบรวมสปอร์ในชั้นบรรยากาศมันสกัดเป็นกระเป๋อสปอร์สำหรับอุตสาหกรรมโอเคเอามาเลย และเหมือนตอนนี้กูสามารถอัปเกรดแกนกลางได้แล้วว่ะโอ้ยอัพเลยรออะไรอยู่ โอเคทีนี้แกนกลางกูก็แข็งแกร่งขึ้นใช่ไหม เออทำไมหน้าตาเหมือนเดิมเลยวะเอาละไหนดูซิอยู่ไหนวะโอเคอยู่นี่อ่าเครื่องอัดสปอร์มันมีความสามารถอะไรวะเหมือนมันจะต้องใช้น้ำในการอัดเป็นสปอร์ว่ะ เหมือนถ้าอยู่ในน้ำมันจะมีประสิทธิภาพดีแล้วก็ไอ้พื้นสีชมพูชมพูใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหมไอ้พื้นสีชมพูชมพูเนี่ยเออใช่จริงเลยเว้ยแม่งประสิทธิภาพโคตรเยอะเลยสองร้อยกว่า อ่ะถ้างั้นไม่รอไม่เสียหายไปสองก้อนไป let's go รอบนี้มันให้เป็นของเหลวหรือว่าของแข็งวะเฮีย เอ่อดูเหมือน จากลักษณะท่าทางน่าจะเป็นของแข็งละมั้งใช่ปะ เออใช่จริงด้วยเว้ยโอเครอบนี้เหมือนมันจะเป็นของแข็งแฮะเอาเข้าฐานเลยให้ไวโอเคมันจะมีอีกอันมาเพิ่มแฮะเครื่องสกัดสปอร์อัดสปอร์ด้วยแรงดันมหาศาลเพื่อสกัดเป็นน้ำมันเวยน่าสนใจนะเนี่ยเฮียกูจะมีน้ำมันใช้แล้วสินะแปะโอเคจบ ทีนี้กูก็จะได้น้ำมันโอเคแล้วน้ำมันทำอะไรได้ นั่นสิกูทำอะไรได้เอาล่ะถ้างั้นอัปเกรดไอ้นี่เลยละกันคือรอบนี้เหมือนมันจะสามารถแบบทำต่อได้เยอะขึ้นเลยเว้ย โอเค ตัวที่น่าสนใจจริงๆ ก็น่าจะเป็นทางด้านของไอ้ตัวปืนไฟนี่ แต่ซิลิคอนหมดบ้าน โอเค ถือว่าคลิปนี้มาชิวๆกันแล้วกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ปิดคลิป